สวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการเปลี่ยน หัว LNB นะครับ พอดีมีปัญหาไอ้ขั้วฮอมีปัญหาครับรับสัญญาณไม่ได้ของจานส้ม IPM นะครับ ใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องไกล ช่างแมว
ไม่เห็นเห็นไม่หมดอะเดี๋ยวเห็นไม่ทั่ว
ก็ใช้หัว2ขั้วนะครับของ ไอเดียนะครับไอเดีย Z นะครับ เป็นแยก VER แยก HOR นะครับก็จะประมาณนี้นะ จะมีเขียนว่า V นะครับเนี่ย V กับ H นะครับ V ก็คือไฟ DC 14 โวลต์นะครับ H ก็คือไฟ DC 18 โวลต์นะครับ ก็เป็นหัว Universal นะครับ หัว Universal นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ 09750 หรือ 11 เอ้ย 09750 นะครับ หรือ 10600 นะครับ ความถี่ LNB นะครับ เปลี่ยนก็ดูท่าเดิมนะครับ ดู F-tie นะครับ ไอเดียเดิมก็ประมาณ 6 โมงหรือหันหน้าเข้าจานนะครับ 6 โมงหรือ ตี 5:30 นะครับ ประมาณนี้จะรับสัญญาณดีที่สุดนะครับ ของจาน IPM นะครับ ตามที่ช่างติดตั้งมานะครับ ก็ถอดเก็บปล่อยนะครับ ประมาณนี้ ยกหัวออกมานะครับอันเบียงมาปั๊บ หมุน F-tie นะครับ อ๋ออันนี้มี VER มี HOR อยู่ฮอในใต้ฮออยู่ล่างเนาะเนี่ยตรงกันหรือเปล่า
หอล่างหอล่างหอล่าง
ฮอล่างตรงเดิมหรือเปล่านะครับดูก่อนนะ
ตรง
H อยู่ล่างนะครับโอเค แต่เดี๋ยวซึ่งมาสาธิตกันนะครับเนี่ย ในมือนะ มันก็เปิด24 ชั่วโมง หมุนออกนะครับ ให้หมุนฮะ โอเคเนี่ยโอ้ตัวนี้จะมีรอย spark นะครับเนี่ย คงต้องทำ F-tie ใหม่นิดนึงนะครับ มันมีคราบสนิมนะครับ คัตเตอร์ถ้า
เหลือน้ำแมวไง
สายจะช็อตปะเนี่ย ขูดนิดนึงนะครับ ขูดให้ ที่มันเป็นคราบนะครับ ออกนิดนึง จะโดนน้ำ ก็หมุนเข้าไปนะครับ โอเคมานี้ แล้วก็จะสมมติว่า เราไม่ได้ mark สายไว้หรือว่าจำไม่ได้นะครับมันจะลองวัดไฟดูนะครับ ตั้ง DC 50 โวลต์นะครับดูว่า มีไฟมาจ่ายไหมนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้14 โวลต์นะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้แล้วกันนะครับ เกิดว่าไปทำที่อื่น ไม่รู้เขาใส่แยก VER แยก HOR ไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือ 14 โวลต์นะครับ เส้นนี้ วัดเส้นนี้ เส้นนี้ก็ 18 โวลต์นะครับ15 16 17 ประมาณ 17 โวลต์ครับตอนนี้วัดได้นะครับ เส้นนี้ก็คือแนว HOR นะครับ แนว HOR เส้นนี้ก็คือแนว VER นะครับ เพราะไฟมันต่ำนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ใส่หัวนี้เข้าไปนะครับ หัวใหม่เข้าไปนะครับ พออยู่กันนะครับ ใส่กระทะเดิมเขาแล้วครับ ประมาณนี้ ลองปรับสัญญาณดูอีกทีนะครับ ก็คือวัดว่ามันมีไฟจากข้างล่างมาปล่อยที่ เลี้ยงที่หัวดาวเทียมหรือไม่นะครับเผื่อมีปัญหาว่าสายขาด หรือว่าช็อตต่างๆนะครับ ประมาณนี้ เปิดกล่อง receiver ครับ ใส่สาย test นะครับ ใช่ไหมก็ test แนว HOR นะครับ ก็จะใช้กล่อง PSI เป็นตัว test นะครับ แค่ดูสัญญาณคร่าวๆนะครับว่า สัญญาณนี้เขารับได้แรงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับตามลงไปไกลต้านมองไม่ชัด ถ่ายไกลๆแล้วมันมอง เล็กมองไม่เห็น ใกล้ๆก็พอแล้วที่เห็นชัดๆไปต่อเครื่องเทสสัญญาณที่ช่างแมวทำนะครับโอเค ใช้ได้นะครับ สวิตช์กันติดไหมเนี่ย ชาร์จเมื่อเช้าแป๊บเดียวไม่ติดแล้วก็
เปิดทีวียังเปิดจอยัง ฮะ
เปิดแล้ว ปล่อยชาร์จเข้ามายังเมื่อเช้า ปิดหยุดกล้องก่อนต้า
หืม
ปิดกล้องก่อนนะ เอามาใกล้นี้ซูมนี้ ครับตอนนี้ช่างแมวก็ search มาแล้วนะครับ เป็นช่องเกาหลีนะครับ <coughs> แนวเวอร์นะครับ1ความถี่นะครับ transponder เป็น
มองไม่เห็น
12
แสงมันเยอะ
ประมาณนี้112453 เวอร์นะครับ simulate 33339นะครับใช้เครื่อง HD PSI เป็น ตัวรับสัญญาณอยู่นะครับดูตรงนี้ต้า เมื่อกี้ช่างแมวเสียบขั้วฮออยู่นะครับ ความถี่นี้ขั้วฮอถึงจะรับสัญญาณได้นะครับขั้วเวอร์เมื่อกี้ลอง test จะไม่รับสัญญาณนะครับ เพราะใช้เป็นเครื่อง HD นะครับ ลองแล้วนะครับช่างแมวทดลองแล้ว ใส่ขั้ว H นะครับ ถึงจะได้ความถี่นี้มา ตาดูดิดูสัญญาณไปดิปรับหัวนะครับว่าตรงไหนแรงที่สุดนะครับ ก็ขยับหัวนะครับ ดูว่า
34 37
ถ้าให้ดีก็ต้องเครื่อง IPM นะครับ ก็ไอ้นี่ช่างแมวประยุกต์นะครับ เมื่อกี้แรงสุดเท่าไหร่ตา
37
37เหรอ
หันมาทางเนี้ย
นะ 45
หมดเลย
เดี๋ยวสิขยับอยู่ ประมาณนี้36 37นะ
เออ
ก็คือตรงนี้แรงที่สุดแล้วนะครับ เอา ถ่ายตรงนู้นไง เห็นไหมเนี่ยซูมยัง
ไม่ได้ซูมอะจ้องเข้าไปเนี่ย
กดซูมเข้าไปสิเห็นไหมเนี่ย
นี่พอเห็นแล้ว
เห็นชัดไหม
ไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยยิ่งไม่ชัดเลยแสงมันเยอะก็บอกแสงมันเยอะ
ไม่เป็นไรก็เคยรู้ว่าเห็นล่ะ
ผมบังแสงอ่ะ ได้เห็น
กลับหัวกับหางถ่ายกับหัวกับหางแล้วมันล่ะ โอ้บะตาเอ้ย
บังแสงไงมองไม่เห็น
เอาละเอาละพอคือ
นี่ไงพอเห็นแล้ว
เสียบข้อ ฮอนะครับ เอานี้นี่ขันล็อกหัวนะครับ เผื่อใครจะเอาเครื่องพิษไปปรับรับสัญญาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ3637ของ HD นะครับ แต่ถ้าใส่เครื่อง IPM น่าจะได้แรงกว่านี้นะครับ ถ้าถ่ายนี้โอเคแล้ว มันก็ทดลองให้นะครับ เพราะว่า แต่จริงๆ ปรับจานถ้าดีต้องใช้เครื่อง IPM H ของเขาจะจับภาพเร็วกว่านะครับ อันนี้ช่างแมวมีกล่อง PSI อยู่ก็ใช้กล่อง PSI เป็นประโยชน์นะครับ ใส่ สายไปนะครับ ตามเดิมนะครับ เวอร์นะครับเส้นนี้ใช่ไหม เส้นนี้17 24 โวลต์ โอเคเส้นนี้17 โวลต์นะครับเป็นฮอนะครับ20เส้นเมื่อกี้14 ประมาณนี้นะครับ ใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เลื่อนลงนะครับเนี่ยกันน้ำนะครับ โอเคครับอ่ะมานี้ ใช่ไหมก็ขอจบแนวทางการเปลี่ยนหัว LNB 2 ขั้วนะครับของไอเดีย ใช้อาจารย์ IPM นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แก่ ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการ ตรวจเช็คซ่อมนะครับขอบคุณครับ